สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการโหนพลิกชีวิตนะครับ อ๋อคุณผู้ชมฮะขออภัยนะฮะ <laughs> ตกใจน้องฝันเลยทีเดียวอ้าวนะฮะสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะฮะต้อนรับเข้าสู่รายการโหนพลิกชีวิตกันนะครับติดเบลอมาจากรายการวิทยุของเรา นะตะกี้เพิ่งไปสอนเด็กที่ To be number one มาคอร์สก็เป็นจัดรายการวิทยุมันก็ติดมาถึงตอนนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในรายการทีวีเพราะฉะนั้นต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะกับรายการโหนพลิกชีวิตของเรานะครับรายการดีๆที่จะช่วยพลิกชีวิตคุณผู้ชมไปพร้อมๆกับเคสของเราด้วยโดยท่านอาจารย์โหนนะครับชื่อดังใต้ฟ้าเมืองไทยของเราหลากหลายท่านเลยทีเดียวแล้วครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะฮะเราจะมีท่านอาจารย์โหนประจำนะฮะในแต่ละวันนะครับแน่นอนวันพฤหัสบดีแบบนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์โอมมหามนตราครับใช้ศาสตร์การพยากรณ์ด้วยคัมภีร์มหาพูดตามตำรับพม่าโบราณครับสวัสดีอาจารย์โอมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านทั้งผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังเลย
ครับขอบคุณอาจารย์
<laughs> มีทั้งการชมแล้วก็การฟังนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นชมหรือฟังก็เป็นแฟนๆหนพลิกชีวิตที่มีใจที่อยากจะช่วยเคสเราทุกคน
ครับ ครับผม
ครับ
นะฮะก็เราจะสืบสานปณิธานของพี่ตุ๊กตาต่อไปนะฮะพูดแบบนี้หลายคนบอกโอ้พี่ตุ๊กตาจากเราไปไม่ใช่นะฮะ <laughs> ไม่ต้องอย่าไปคิดกันขนาดนั้นปณิธานก็คือความตั้งใจของพี่ตุ๊กตานั่นเองที่อยากจะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะฮะก็ตอกย้ำคำว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนั่นเองนะครับยังไงอยากให้ติดตามกันด้วยวันนี้ถ้าอาจารย์โอมมาแน่นอนว่าสามารถสอบถามได้ทุกเรื่องราวเลยนะครับข้อมูลที่ต้องการคือชื่อนามสกุลของคุณแล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลต่างๆวันเดือนปีเกิดก็ได้แล้วแต่แล้วก็ถามมาเลยนะฮะอาจารย์โอมจะคำนวณให้เลยแล้วก็บอกให้เลยนะฮะว่าดวงคุณตอนนี้เป็นอย่างไรที่สำคัญถามคำถามมาให้ชัดเจนด้วยนะฮะถ้าถามกว้างอาจารย์ก็จะดูให้กว้างๆ
ครับ ครับแต่ว่าท่านใดที่ถามในรายการแล้วรู้สึกว่ายังไม่จุใจเพราะว่าในชีวิตคนเราครับคุณยุ่งตั้งแต่เกิดมาจนแก่เลยเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่ต้องให้ขบคิด
ครับผม ฮะ
ที่สงสัยที่อยากจะวางแผนต่างๆเยอะแยะ
ครับอาจารย์ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่ในรายการยังไม่จุใจแต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้เนี่ยผมมีหนึ่งท่านนะต้องบอกว่าสิทธินี้ก็ต้องอาศัยความเร็วหน่อยนะ
ครับผม
ต้องทำยังไงครับกว่าจะได้หนึ่งท่านวันนี้
จัดไปเลยนะครับสำหรับใครที่ส่ง SMS มามากที่สุดในวันนี้นะฮะ 4221995 หรือ MMS 4221550 สามารถเอามารวมกันได้นะฮะโดยชื่อคนส่งคือคนเดียวกันนะครับจะได้รับนะฮะบัตรดูดวงจากอาจารย์โอมของเรานะฟรีเลยนะฮะหนึ่งท่านนะฮะส่งมามากที่สุดในวันนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ที่คุณจะสามารถไปดูได้ที่บ้านอาจารย์เลยนะฮะที่ตำหนักของอาจารย์เลยนะครับนี้อยากจะให้มาช่วยกันส่ง SMS มาเพราะว่าทุกข้อความของคุณนะฮะ1ข้อความมีมูลค่า1บาทในการช่วยพลิกชีวิตเคสของเรานั่นเองนะฮะถือว่าได้ทำบุญด้วยได้ไปดูดวงอาจารย์โอมแบบตัวต่อตัวด้วยอยากถามอะไรทีนี้ถามให้เต็มที่เลยนะฮะอันนี้มูลค่า
ครับ
1,500 บาทก็มีเวลาครึ่งชั่วโมง
ครับ
ถามได้เต็มๆถามไปเลยครึ่งชั่วโมงนั้นที่สำคัญจดคำถามเตรียมคำถามไปก่อนก็จะดีเพราะว่าบางคนตื่นเต้นอาจารย์
อ๋อนี่มีเทคนิคส่วนตัวด้วย
บางคนตื่นเต้นไงไปเจออาจารย์ปุ๊บไม่รู้จะถามอะไรอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
เตรียมไว้ก่อนนะฮะจดเอาไว้ก่อนแล้วคุณจะได้ไม่ลืมแล้วก็ไม่ตื่นเต้นจนเกินไปด้วยนั่นเองครับส่วนรางวัลที่2ของเราในวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าน่าดีใจแทนพี่ตุ๊กตาจริงๆเพราะว่าเมื่อวันมหกรรมวันโหนพลิกชีวิตนะฮะมีแฟนๆรายการหลายคนครับอาจารย์ครับนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามอบให้ทางรายการเพื่อมาช่วยแจกนะฮะเป็นของรางวัลให้กับผู้ที่ส่ง SMS เข้ามาในรายการด้วยน่ารักมาก
เรียกว่าเป็นของที่ มาจากใจด้วยคือส่วนหนึ่งเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วนหนึ่งเป็นของที่เรียกว่าแฟนรายการต่อแฟนรายการเนี่ยถึงกันนะวันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์ ครับ เจ้าแม่กวนอิมครับอาจารย์ครับ
พร้อมสร้อยด้วยนะครับเรียกว่าเอาไปห้อยคอแล้วเป็นสิริมงคลได้เลยนะครับ
นะฮะ ถูกต้องครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆด้วยนะฮะยังมีอีกมากมายเลยแหละครับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แฟนๆเนี่ยเอามามอบให้ในรายการเราเดี๋ยวเราจะทยอยเอามาเป็นของรางวัลให้เรื่อยๆกันแล้วกันต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอาจารย์โอมครับเราไม่ได้เจอกันเลยมีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะฮะแน่นอนว่าอาจารย์โอมก็ได้พยากรณ์ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ไปในทุกๆสัปดาห์แล้วนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ดวงของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างคุณมาติดตามกันได้เลยครับ
ครับท่านที่เกิดนะช่วงสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์ครับเกิดวันอาทิตย์เนี่ยช่วงสัปดาห์นี้เป็นคนที่เจ้าอารมณ์นิดนึงนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าอารมณ์เนี่ยจะบรรเจิดเพลิดเพลินส่วนหนึ่งก็มีความเซนซิทีฟเยอะ
ฮะ
ส่วนหนึ่งก็มีความรู้สึกของการที่เราต้องเขาเรียกสู้งานนะครับอาจจะนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องมีบทบาทผู้นำเพิ่มขึ้นแล้วบางทีต้องเวลาต้องทำอะไรที่ต้องอาศัยเขาว่าการเป็นผู้นำเนี่ยจำยุ่งเกิดวันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
เวลาไปสอนพิธีกรนี่นะครับช่วงของสัปดาห์นี้ระวังนะครับมันจะรู้สึกว่าดุเป็นพิเศษได้ทำไมอาจารย์ยุ่งช่วงสัปดาห์นี้จะดุหน่อยนะครับจะมีอารมณ์แบบนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจะทำให้การงานของเราโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับคนที่เห็นเราทำงานรู้สึกว่าเราเนี่ยมุ่งมั่นจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย
ฮะ ครับอาจารย์ ใช่
เขาบอกว่าคนที่เราเนี่ยคบเหมือนเพื่อนนะครับ
<laughs> ฮะ
จะเริ่มกลับกลายเป็นคนรักซะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเรียกว่ามีเพื่อนสนิทนะก็เริ่มจะสนิทมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะแสดงไมตรีก็ประคับประคองกันไว้ให้ดีนะครับโอกาสดีครับสำหรับคนที่แอบรักเพื่อนทั้งหลายนะครับ
ไอ้ยะ เอาแล้ว ไอ้ยะ
ท่านที่เกิดในวันจันทร์
อาจารย์ครับผม
ครับ วันจันทร์คนรักเก่านี่สิ มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาให้เราต้องคิดนะครับพอดีพูดเรื่องความรักก็ความรักต่อเนื่องเลย
ครับ
ความรักเก่าของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับมีโอกาสที่กลับมาให้คุณจะต้องตัดสินใจใหม่ว่าจะ return ดีไหมนะครับแต่ถามว่าในแง่ของผมแล้วเนี่ยมีดีอย่างและเสียอย่างถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นคนรักเก่านะครับมีโอกาสที่จะได้งานได้เงินขึ้นมาหมายถึงว่าถ้าร่วมงานกันในรูปแบบของการทำงานเนี่ยจะดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดยอมให้เขามีอิทธิพลเหนือคุณแล้วก็รับรองนะครับว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้เช่นคนรักใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นรองคนเก่าได้นะครับส่วนเรื่องของการงานนะครับสิ่งใดก็ตามที่เป็นงานที่คุณเคยทำค้างๆเอาไว้มีเกณฑ์นะครับว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามในการกลับไปแก้ไขนะครับให้มันเรียบร้อยดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับอะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยอย่าลืมกลับไปตรวจเช็คอีกทีหนึ่งครับท่านที่เกิดในวันอังคาร
อังคารครับ
นะครับวันอังคารครับ มีโอกาสนะครับว่าท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ย จะต้องนะครับกลับไป นึกถึงพิจารณาดูแลคนที่เป็นญาติที่เป็นผู้ชายแล้วก็อายุน้อยกว่าท่าน ในประเด็นที่เรื่องของคุณไหนต้องไปช่วยเขาเคยไหมครับว่ารู้จักกับใครนะครับจะเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นหลานก็แล้วแต่ทำไมต้องไปดูแลเขาอย่างกับเราเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เขาเองเลยนะครับ
ฮะ เออ
มีเกณฑ์นะครับว่า
ครับ
คนที่คุณเองเนี่ยเคยรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะโอ้โหทำอะไรแล้วดื้อเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะกลับมาขอความช่วยเหลือคุณในฐานะที่คุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเมตตาเขาให้มากเพราะว่าคนคนนี้ในอนาคตเนี่ยจะสามารถที่จะย้อนกลับมาเนี่ยให้คุณประโยชน์กับเราได้เพราะฉะนั้นช่วยเหลือคนเอาไว้นะครับจะไม่เสียหลายส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคนเกิดวันอังคารช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์นะครับว่าคุยกับคนรักแล้วขัดใจบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นห่างกันไว้บ้างก็ดีนะครับห่างกันสักพักนะครับจะดีกว่าครับ
ครับ
ท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ
ฮะ
วันพุธช่วงสัปดาห์นี้นะครับเรื่องเงินทองทองเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญท่านเองนะครับมีเกณฑ์ว่าท่านเองเนี่ยจะต้องพูดคุยขัดแย้งกับคนแล้วถึงจะได้เงินมาเป็นเรื่องแปลกแต่ดีนะครับลักษณะของการพูดของคนในวันพุธช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะจำเป็นนะครับต้องพูดบางอย่างเพื่อสิทธิประโยชน์ของตนเองบางท่านเก็บงำมานาน
ครับอาจารย์
<laughs> ไม่ได้สิ่งที่ตัวเองควรได้ช่วงสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธต้องเอ่ยปากนะครับ
อืม
เอ่ยปากแล้วออกวาจานั้นจะทำให้ท่านได้เงินตามสิทธิ์ของท่านครับ
ครับ
ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี พฤหัสบดีครับเป็นช่วงสัปดาห์ที่ตัวท่านนั้น จะได้คุณเพราะคนรักนะครับคนที่เป็นคนรักของท่านนะครับคนที่คอยดูแลเอาใจใส่บางคนบอกเอ้ยยังไม่มีแฟนเนี่ยแล้วจะได้คุณจากคนไหน
ฮะ
จากคนที่มีลักษณะที่ว่าต้องคอยดูแลเราใกล้ชิดคนบางคนครับคล้ายๆกับพวกเกิดวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็คอยดูแล take care กัน
อืม
เนี่ยแหละ คนที่เกิดวันพฤหัสเหมือนกันจะมีคนที่มาคอยอยู่ใกล้แล้วคอยดูแล take care เนี่ยจะได้ประโยชน์ในแง่ของเงินทองในแง่ของการเกื้อกูลกันเรื่องของการงานนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็ได้เป็นงานเป็นเงินเป็นธุรกิจดีนะครับความรักนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสัปดาห์ที่ตัวท่านเองอ่ะถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ของคนรักนะครับหรือเราเป็นชายก็เข้าไปหาว่าที่พ่อตาแม่ยาย
ครับ
เราเป็นผู้หญิงก็เข้าไปหาว่าที่ของพ่อของสามีนะครับหรือว่าคุณแม่ของสามีเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับจะทำให้ตัวท่านได้รับความรักความเมตตาเอ็นดูดีนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันศุกร์ช่วงของสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่ ตัวของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากมาย
ครับ
ในเรื่องของการค้าขายนะครับเรื่องของการที่ต้องทำธุรกิจเรื่องของการที่ต้องตกลงเซ็นสัญญาบางคนบอกเก็บงำมานานแล้วจะโอนที่จะทำสัญญาไปจองซื้อบ้านซื้อคอนโดขายที่ดินนะครับหรือสมัครงานเนี่ยเซ็น
ฮะ ครับ
เพื่อบรรจุตัวเองเพื่อสมัครตัวเองเข้าไปในงานเนี่ยจังหวะของสัปดาห์นี้ดีมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับตกลงกันดีเงินทองนะครับมีรอท่านอยู่เขาบอกบางทีเงินทองเนี่ยมันอยู่ในอากาศนะ
อืม
แล้วเราเนี่ยเราไม่รู้เองว่าต้องคว้ามายังไงนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์นะครับว่าจะเห็นแล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นะครับรวยแล้วอย่าลืมกันให้เกิดในวันศุกร์นะครับใครมีเพื่อนวันศุกร์นี่ต
ครับผม อืม ครับผม พี่สาวผมจาน้
องรีบโทรไปหาเลยเตรียมตัวนะ
เอ อพี่สาวผมเนี่ยแหละ
<laughs> ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับช่วงสัปดาห์นี้ตัวท่านเองเนี่ยก็มีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเงินทองแต่เป็นเงินทองเนี่ยที่ได้มาจากญาติผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกัน เมื่อกี้บอกต้องโทรหาพี่สาวเกิดวันศุกร์แต่ถ้าเรามีญาติผู้ใหญ่ที่โดยเฉพาะยิ่งนะครับที่อายุมากๆเลยเนี่ยโทรไปหาสักหน่อยคุณพ่อก็ดีนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
ให้พ่อช่วงนี้รู้สึกว่าคิดถึงจังเลยนะครับสุดท้ายช่วงนี้มีอะไรที่ให้เราชุ่มชื่นหัวใจ
ครับ
<laughs> สักหน่อยไหมอาจจะได้เงินมาใช้ฟรีๆนะครับเรื่องของ
ครับ
หน้าที่รับผิดชอบนะครับที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวเนี่ยจะนำพามานะทำให้เรานะครับได้รับเรียกเครดิตคนที่เคยไหมครับว่าอยู่ในครอบครัวเขามองเราเหมือนกับว่า ยังเป็นเด็ก คือเมื่อ10 ปีที่แล้วก็เป็นเด็กตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่คนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้จะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับถ้าท่านเข้าไปดูแล take care คนที่บ้านนะครับเขาจะรู้สึกว่า คนนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่สักทีนะครับเรียกว่าหมดห่วงนะครับแต่ทำอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาจะคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับกับคนรักนะครับท่านที่มีคนรักที่อายุมากกว่านะครับเตรียมตัวครับว่าจะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือท่านนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับดีกับผู้ใหญ่เข้าไว้นะครับแล้วคนรักก็ดีด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับนะฮะนี่ก็คือ7วันของเรานั่นเองนะฮะตั้งแต่อาทิตย์ถึงเสาร์นะครับในรอบสัปดาห์นี้นะฮะจนวันพฤหัสนี้จนถึงวันพฤหัสหน้านะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะตรงไม่ตรงบอกกันได้นะฮะ SMS มาเลย
ตรงค่ะตรงมากเลยวันอาทิตย์ตรง
สิ่งหรือเปล่าฮะ
จริงค่ะตรงมาก
ที่ว่าเพื่อนจะกลายเป็นคนรักกันเหรอฮะ
ไว้
<laughs> ก็เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยครับอาจารย์เพิ่งบอกนี่ไงว่าเนี่ยเพื่อนเนี่ยมีเกณฑ์จะกลายเป็นคนรักได้แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์
หมายความว่าพี่กับจอมยุ่งจะต้องมีอะไรกันน่ะเหรอคะ
เราเป็นพี่น้องกันเพราะยังไม่ใช่เกณฑ์
อืม รอมากอันนั้นอันอื่นเนี่ยท่าทางจะยากค่ะสวัสดีอาจารย์โอมสวัสดีคุณ
นะฮะ เขาบอกให้เรา
สวัสดีครับ
ผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีพี่ตุ๊กตาด้วยนะคะบอกระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะฮะ
ค่ะเขียวเป็นพระอินทร์มาอะไรนะคะ
ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะฮะ
ทำไมคะอารมณ์เป็นไงคะ
วันอาทิตย์ครับจันครับพี่ตุ๊กตาครับ
เขาบอกว่าวันอาทิตย์ช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้องทำงานหรือว่าต้องใช้อารมณ์อ่อนไหวพิเศษนะครับส่วนหนึ่งอารมณ์ร้อนส่วนหนึ่งอารมณ์อ่อนไหวนะครับก็ระมัดระวัง
ตอนโอ้ช่วงนี้เดือดมากเลยค่ะ
ร้อนเดือดเลยฮะอาจารย์ครับ
ช่วงนี้เดือดปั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 ดเลยอันนี้คือมีผลถึงวันพฤหัสหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เดือดค่ะบูล้างผ่านตั้งแต่
แค่เห็นไหม เป๊ะเลยเห็นไหมอาจารย์เป๊ะเลยฮะ
แม่นมากเลยค่ะอาจารย์คะ
นี่แหละขึ้นเดือดขึ้นแก้มเลยดูสิแก้มนางแดงฉละนะ
อืม
ฮะ
ดูสิโอ้ย
ไม่ใช่ เขียวเลยที่โกรธจนตัวเขียวเลยอะ
ครับผมเอาไปตุ๊กตาครับวันนี้มีคุณผู้ชมของเราที่มาร่วมงานวันก่อนนะฮะร่วมมหกรรมผลพลิกชีวิตก็ฝากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแจกในรายการด้วย
ค่ะ ค่ะเขา
เป็นสร้อยพระแม่กวนอิม
ฝากกับพี่เนี่ยแหละค่ะ
นั่นนะฮะมีอีกหลายชิ้นเลยนะฮะที่ฝากมากันนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็
อันนี้เป็นรางวัลที่2ของเรานะฮะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะของรางวัลประจำเดือนวันนี้เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่26
26เหลืออีก4วันเอ้ย5 วัน
31อ่ะ5 วัน
เราก็จะรู้แล้วว่าใครจะได้ทองไป
ถูกต้องนะฮะ
นะคะ
อืม
สร้อยคอทองคำนะฮะ
รางวัลที่1อย่าลืมนะ
รางวัลที่ 1นะ เนี่ย
ย้ำจำนำได้
จำนำได้เลยนะฮะพร้อมกับจี้ปู่พิฆเนศนะครับจากอาจารย์แบงค์นะครับมีพระราหูนะฮะจากอาจารย์อธิโรจน์ศรีตุลานะครับมีในส่วนของ
นะคะ
เป็น พระพุทธรูปปางสุโขทัยนะฮะนี่เนื้อทรายนะฮะจากอาจารย์ยักษ์นะครับมอบให้แล้วก็คอร์สรู้หน้ารู้ใจไขรหัสชะตาจากอาจารย์มงกุฎนะครับมูลค่า
ค่ะ
69,000 บาทนะฮะรางวัลที่2นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับเนื้อนิลนะฮะจากอาจารย์ยักษ์นะครับรวมไปถึงในส่วนของสร้อยนะฮะสร้อยเนื้อนิลเลยสร้อยนิลแท้ๆเลยนะฮะจากวิทยานินจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และองค์ใหญ่ข้างหลังหลวงปู่ทวดนี่รางวัลที่อะไรนะฮะ
รางวัลที่2เมื่อวานให้เป็นรางวัลที่2บอกไปแล้ว
<laughs> นะฮะรางวัลที่ 2
ของอาจารย์แบงค์ให้เป็นรางวัลที่ 2
อาจารย์แบงค์เพิ่มมาให้รางวัลที่2นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะนี่เป็นเนื้อนิลหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ที่ 2ให้ที่2 ว่าจะได้แบบที่1กับที่2จะได้เบียดเบียดกันเพราะฉะนั้นต้องมาเป็นที่1เรื่อยๆฮะ
ครับ นี่ยังเบียดไม่พอเลยฮะเบียดเต็มโต๊ะเลยนะ <laughs> เบียดไม่พอ
พี่ว่าจะเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ใกล้ๆปลายเดือนมีแต่คนเพิ่ม
รางวัลที่3นะครับเป็นปู่พิฆเนศเนื้อนิลจากอาจารย์ยักษ์นะฮะรวมไปถึงสีผึ้งนะฮะสมบัติจักรพรรดิจากอาจารย์โอมอบให้ด้วยนี่
สำหรับอาจารย์โอมนะคะส่งมาเลยค่ะวันเดือนปีเกิดแล้วก็เรื่องที่คุณอยากจะทราบนะคะโดยเฉพาะถามมาว่าทำยังไงจะมีเสน่ห์
ใช่ ถามมา ถูก
ทำยังไงจะมีแฟนเพราะใกล้วาเลนไทน์แล้วอาจารย์โอมนี่แบบโอ้โหเสกมนต์แต่เป็นมนต์ดีมนต์ขาวไม่ใช่มนต์ดำนะคะ
เยี่ยม ใช่ ใช่
ละค่ะเดี๋ยวเรามาดู SMS กันต่อเลยนะคะ
ครับผมเริ่มต้นที่คุณสุทธิพงศ์นะครับพิมพ์จตุรัสครับการงานจะดีไหมครับ
คุณสุทธิพงศ์นะครับ
ครับผม
การงานคุณเนี่ยดีแต่ว่าคุณจะต้องยอมแลกบางอย่างเขาบอกคนเราในชีวิตอาจจะไม่ได้ทุกอย่างที่ต้องการ
ครับ
คุณสุทธิพงศ์นะครับ ดีแน่นอนภายใต้เงื่อนไขที่ว่าคุณเนี่ยจะต้องไม่มีทิฐิกับผู้ใหญ่แล้วคุณจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่น คนเราครับตอนที่เริ่มต้นเนี่ยเหนื่อยตอนหลังจะสบายกว่าเขาเพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะครับคล้ายๆกับทีมงานเราเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาครับแบบว่าหยาดเหงื่อแรงกายแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้สิ่งที่รู้สึกว่าปลื้มใจตอบแทนนะครับคุณสิทธิพงษ์ดวงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะสู้ๆครับจนถึงหลังเดือนมีนาคมจะผ่อนคลายขึ้นนะครับแต่
ครับ ฮะ
ค่ะ
ว่าความนิยมชมชอบในตัวคุณเนี่ยได้มาแน่นอนครับ
เอาใจช่วยนะครับทีมงานเป็นกำลังใจให้ครับผม
ใช่แล้ว
มาต่อที่คุณน้ำทิพย์ครับผมเกิดวันอังคารที่13มกราคม2519นะฮะเวลา 6:05 น.ตอนนี้อายุ36ปีแล้ว ดวงเนี่ยจะตกงานหรือเปล่าคะเพราะว่าร้านค้าที่เราทำงานอยู่เนี่ยยอดขายไม่ดีเลยเลขที่ร้านคือ123นะครับถึงขั้นจะต้องปิดกิจการหรือเปล่าและพอจะมีวิธีทำให้ดีขึ้นไหมคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับคำถามข้อแรกเลยนะครับต้องตกงานเพราะว่าร้านต้องปิดหรือเปล่านะครับ
ครับ
ดวงของคุณเนี่ยนะครับ จะได้เปลี่ยนร้านแต่ว่าคือยังไงเดียร้านนี้เนี่ยถึงร้านเขาจะค่อนข้างที่จะลำบากลำบนอ่ะแต่ตัวคุณเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนนะครับหลังนะครับวันที่25มีนาคมแต่เมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยคุณได้รายได้ที่ดีได้เงินที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงประคับประคองไปก่อนนะครับหลัง25มีนาคมแล้วคุณมีเกณฑ์นะครับว่าเจอที่ที่ให้มีสถานที่ที่ให้รายได้คุณได้ดี
อืม
มีเงินมีทองเลยนะครับเรียกว่าภาคภูมิใจเลยครับ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะดีใจด้วยนะครับดูมีทางออกเสมอนะในความมืดมิดทั้งหลายแหล่นะฮะ
ถูกต้อง
มีกำลังใจแล้วก็อย่าลืมสู้ๆกันต่อไปตั้งใจทำงานด้วยนะครับเอาใจช่วยครับคุณธัญรัตน์ครับบ้านเนี่ย265จะมีโชคไหมคะ
บ้าน265นะครับ บ้านนี้นะครับเวลาที่ นึกคาดหวัง พูดง่ายๆครับบนบานศาลกล่าวนะครับหรือว่าค้าขายก็แล้วแต่เรื่องเงินเงินทองเนี่ยนะครับเจ้าที่แรงถ้าไหว้เจ้าที่แล้วมีโอกาสดีถ้าถามว่าคุณไหว้เจ้าที่วันนี้พฤหัสใช่ไหมเนี่ย
ครับ ฮะพฤหัสครับ
ไหว้เจ้าที่วันพฤหัสนะครับแล้วคุณลอง ใช้เลขบ้านคุณนี่แหละนะครับเสี่ยงโชคดูนะครับมีโอกาสนะครับที่จะมีโชคครับ
ดีใจด้วยนะครับคุณสุรศักดิ์ครับเกิด3ตุลา25นะครับอายุ29ปีนะฮะ
ค่ะ
11:05 น.เมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่ครับการงานครับเป็นอย่างไรบ้าง
ครับคุณสุรศักดิ์นี่ถ้าไม่จะร้อนจนเกินไปตอนอายุ25ปีนะครับ
ฮะ
คุณจะมีลักษณะของการเจอเนื้อคู่ที่มาแบบ ไม่ได้คิดว่าคนนี้เนี่ยจะใช่เคยไหมว่าเราเจอใครแล้วรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ใช่สเปคคนนี้ยังไงก็ไม่ใช่คนที่เราแต่ว่าล็อกเอาไว้
อ้าว
แล้วก็ตอนคุณอายุ25คุณมาถามผมอีกทีหนึ่งลักษณะคนร่างเล็กๆนะครับผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กๆมากๆเนี่ยนะครับแล้วก็ผิวขาวๆนะครับถึงเวลาแล้วมาถามอีกทีครับ
ฮะ อืม ครับผมคุณนิรมนนะครับเกิด27 กุมภาพันธ์
ค่ะ
2531อายุ23ปีนะครับจะได้เจอเนื้อคู่แท้เมื่อไหร่คะ
คุณนิรมนนะครับ
ครับ
ตอนที่พศนะครับ58โห ตอนนั้นเลยครับพศ58มาถึงประมาณอีก3 ปีเช่นเดียวกันตอนนั้นเนี่ยคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ร่างเล็กๆแต่ว่ามีลักษณะผมหยิกหยักโศกแล้วก็ต้องพูดเร็วๆแบบนี้
58นะฮะอีก 3ปี ครับผม
ถูกโฉลกกับตัวคุณนะครับประมาณเดือนมีนาคมนะครับลองมาถามอีกทีหนึ่งครับ58 ครับ
ครับ ครับผม นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ยุ่งคะวันที่14กุมภาไปไหนคะ
วาเลนไทน์ครับ
ไปไหนคะ
ไปงานแต่งอาจารย์โอมครับ
อ๋อเพราะพี่ก็จะบอกว่าพี่พงไปไหนไม่ได้นะปีนี้
ทำไม
เพราะว่าพี่มีนัด
นัดไลน์
พี่ก็ต้องไปงานแต่งกับจันโอมไง
โอ้
No.
มาเหมือนอาจารย์ยักษ์อีกคนแล้วโอ้ย
ก็ต้องแบบไปหาเอาในงาน
โอ้ย
อาจารย์โอมมีเพื่อนไหมคะ
อารมณ์เสีย
ก็ในงาน
อาจารย์โอมมีใครคบไหมคะ
ต้
<laughs> มีครับ
องถามว่าอาจารย์เพื่อนอาจารย์โอมจะเอาพี่ตุ๊กตาหรือเปล่านะ
ในงานแต่งงานผมเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องถาม เดี๋ยวตีหัวได้
โทษโห
เป็นภาคบังคับว่าใครที่ไม่ได้มีเรียกว่าคู่ควงไปด้วยเนี่ยนะครับ
ฮะ
จะต้องไปหาในงานอยู่แล้วนะครับเพราะ
โอ้
ว่ามันจะหายากไหมคะ
ฉะนั้น ก็คิดว่าต่างคนต่างมีเจตนาตรงกันนะครับก็ต้องไปดูครับ
ต้องเอาแหไปจับเลยงานนี้
ใช่ครับผมแนะนำให้เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับจะดีมาก
โอ้อย่างนั้น
ตาย
นะครับ
เลยอาจารย์
แล้วดูแรงไปอะค่ะอาจารย์คะ
อยู่ ครับ
อวัยวะบางส่วนอาจไม่ทำงานนะครับถ้าเกิด
เอา
ครับ
ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า
14 กุมภาพันธ์ตรงกับวันอะไรอะ
วันอังคารครับ
อังคารนะครับ
อ๋อวันอังคาร
yes
วันอาจารย์มงกุฎ
ใช่
เราก็ไม่ต้องให้อาจารย์มงกุฎมาทำแล้วเราก็ไปงานแต่งงานอาจารย์โอม
ใช่ไง
ครับ
เอ้า
ก็เรียนเชิญนะครับว่าแฟนรายการของพลิกชีวิตนะครับถ้านึกถึงกันแล้วมีโอกาสสะดวกที่เมืองทองธานีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ยินดีนะครับ
นี่แต่งเมืองทองเลยเหรอคะ
ก็เป็นงานเล็กๆงานหนึ่งนะครับ
งานเล็กๆทำไมไม่แต่งพวก ห้องจัดเลี้ยงโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็เนื่องจากใกล้บ้านนะครับสถานที่สะดวกสบายเป็นห้องเล็กๆนะครับก็คิดว่า
ใช่อาจารย์อยู่แถวนู้น อืม
เมืองทองนี่ไม่น่าเล็กเลยนะ
Impact Impact Impact
แต่ง Impact เลยเหรอ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสถานที่เนี่ยจะมีห้องบอกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ต้องขึ้นอยู่ว่าสมมติว่าบอกเฮ้ยผมก็จะมาผมก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนอ่ะ
Impact
ทำไมไม่บอกจะได้เลื่อนงานโหนพลิกชีวิตมหกรรมมาจัดวันที่
<laughs> มาจัดวันนั้น
<laughs>
14
นะดี
เลยนะฮะ
จัดที่เดียวกันไปเลย
เหมือนกันนะ คราวหน้าถ้าคนเยอะเนี่ยจัดประมาณสนามกีฬาก็ดีนะครับ
พักก่อนค่ะ
เป็นมหกรรมเนี่ย
ครับผม
อะไรคะมายืนแก๊ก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 เป็นนางแมวยั่วสวาด
นั่น คือผมเห็นตานีเหรอฮะที่ผม
สลายแคล
อ๋อสารคาวนึกว่านางตานี
สค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมานะคะพบกับคนนี้แหละ
เขียวเขียวมาเชียว ครับผม
เขามาเลยเป๊ะเวอร์นะคะแต่อาจารย์โอมยังไม่ไปไหนนะคะรีบส่ง
นะฮะ เป๊ะเวอร์มากๆ
SMS มาที่ 422 1995 MMS นะคะ
1995 ครับผม4221550ครับส่งรูปภาพของคุณมาได้นะฮะขอให้ชัดเจนด้วยอาจารย์จะได้ดูลัคนาให้ครับ
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวกลับมา ค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวครับ